ยินดีต้อนรับสู่ IG Center Pattaya ศูนย์พัฒนาการเรียนรู้สำหรับเด็กๆ ที่ต้องการพัฒนาทักษะรอบด้าน ทั้ง IQ EQ ทักษะด้านดนตรี การเต้น การว่ายน้ำ การเคลื่อนไหว และทักษะพื้นฐานอื่น ๆ ที่จำเป็นต่อการเติบโตสู่โลกยุคใหม่ อย่างมีคุณภาพ ด้วยหลักสูตรการเรียนการสอนที่ได้มาตรฐานสากล พร้อมทีมผู้ฝึกสอนที่มีประสบการณ์ด้านพัฒนาการเด็กมาอย่างยาวนาน ปัจจุบัน IG Center Pattaya แบ่งหลักสูตรการสอนเป็น 3 หลักสูตร เพื่อพัฒนาเด็กๆ ในด้านต่างๆ ดังนี้ G Bright Kids หลักสูตรที่เน้นพัฒนาทักษะพื้นฐานของเด็กๆ เช่นการเคลื่อนไหว ประสาทสัมผัส การอ่าน เขียน ฟัง และพูด รวมไปถึงความฉลาดทางอารมณ์ และเชาวน์ปัญญา
สวัสดีค่ะ I am Teacher Irish and I am the head teacher of G-Bright Kids Pattaya. Our curriculum gives the student a solid foundation to achieve a high level of development and nurture order, independence, and concentration. We all know that genes is the basic unit of heredity that we inherit from our parents and ancestors, and we implement genes in G-Bright as Generate Early Childhood Innovative Learning System. We focused on helping the kids balance their IQ and EQ and develop their motor skills, brain skills, sensory skills, and the four macro skills of language.
เขาเรียกอะไรคือมีความมั่นใจมากขึ้น
การพูดคุยพัฒนาขึ้นเลยค่ะ อย่างเห็นได้ชัด
เพราะว่าทุกอาทิตย์บางทีเขาก็จะบอกแม่ว่าแม่วันนี้มีเพื่อนใหม่มานะ
น้องมีการรู้จัก sharing สิ่งของมากขึ้น เพราะว่าได้จากที่นี่ด้วย แล้วก็การสื่อสารค่ะ น้องมีคำศัพท์ในเป็นภาษาอังกฤษมากขึ้น
เขาก็จะเล่าให้เราฟังว่าเขาทำอะไรกันเล่นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
As a teacher, I'm very happy and I feel amazed. I feel fulfilled that I help some of the kids to learn with me and learn with us in G-Bright.
Manta Kids หลักสูตรสอนว่ายน้ำสำหรับเด็กเล็กตั้งแต่ 4 เดือนถึง 12 ปี มุ่งเน้นการว่ายน้ำพื้นฐาน การเอาตัวรอดในน้ำ และกระตุ้นให้เด็กๆ สนุกกับการทำกิจกรรมทางน้ำได้อย่างปลอดภัย
Hello everyone, my name is Teacher AJ. I am one of the swimming instructor of Manta Kids Pattaya. Here in Manta Kids Pattaya, we offer various of programs for the children age 4 months old to 12 months old. Our program is divided into four. So for the first program, it starts at 4 months old. It's more on stimulating their sensory skill, motor skill, and introducing them to the water. So the second program will be, we teach them Gradually about the water safety, survival skills. The third program will be the fundamentals of basic swimming. Then the fourth program will be teaching them the four strokes, which are the freestyle, backstroke, breaststroke, and butterfly.
ตอนแรกเนี่ยก็คือบิ้วมากไม่ยอมเรียนอยากให้เรียนเพราะว่าอยากให้ว่ายน้ำเป็นแต่น้องก็กลัวน้ำแต่คุณครูคือมืออาชีพมากๆพาน้องมุดน้ำได้ตอนแรกคือน้ำโดนหน้าไม่ได้เลยพอหลังจากมาเรียนได้แค่ประมาณครั้งที่4ได้อะค่ะน้องก็สามารถมุดน้ำได้แล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่
Wow, initially when she first started, she was not very capable at all, and she was a bit afraid of the water, and now we have a child who won't get out of the water and who can safely enter the water and get herself out if she were to fall in by herself, which is what we initially signed up to do for her with the swimming classes. And now she can kick and paddle across the pool, and she's doing fantastically well with swimming, and she loves it. So that's always a bonus and a passion for her.
G-Clef Music หลักสูตรดนตรีสำหรับเด็กตั้งแต่ 3 ขวบขึ้นไป เพื่อเสริมทักษะด้านการฟัง การออกเสียง และเล่นเครื่องดนตรี ทั้งเปียโน กลองชุด กีตาร์ การเต้น รวมไปถึงการร้องเพลง โดยมีการสอบวัดมาตรฐานระดับสากลจาก Trinity College London เพื่อให้น้องๆ สามารถต่อยอดสู่ระดับมืออาชีพได้ในอนาคต
ครับ สวัสดีครับ ผมครูฟิลจาก GCAP Music Studio นะครับ ตอนนี้ก็กำลังสอนหลักสูตรที่เป็นกีตาร์กลองเปียโนครับผม
สวัสดีค่ะ ครูปูนะคะ ตอนนี้สอนร้องเพลงอยู่ที่ G-Clef Music Studio ค่ะ
ครับสถาบันของเรานะครับ เปิดสอนให้กับผู้เรียนที่มีอายุตั้งแต่ 4 ปีขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก เด็กโต หรือผู้ใหญ่วัยทำงาน หรือวัยเกษียณอายุก็สามารถมาเรียนกับเราได้เช่นกันครับผม โดยหลักสูตรที่เราสอนก็จะมีมาตรฐานในระดับสากลนะครับ จะสอนตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไปจนถึงขั้น advance เลยครับผม
คุณครูก็มีการพัฒนาหลักสูตรเพื่อให้ทันกับยุคสมัยนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเด็กเพื่อส่งสอบแล้วก็ส่งแข่งขันค่ะ
น้องๆ คนที่เราส่งแข่งเปียโนล่าสุดครับ ก็ได้รางวัลที่ 1 ของประเทศครับ ซึ่งเป็นเวทีประกวดระดับนานาชาติครับผม
อย่างเด็กที่เล็กๆหน่อย เวลาที่เราสอนเราก็จะต้องพูดคุยกับเขาเยอะหน่อย ให้เขารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกัน เราร้องเพลงด้วยกัน วันนี้เราไม่ได้มาเรียน เรามาร้องเพลง
ปกติมาเขาจะยุกยิก ทีเนี้ยเขาเรียนไปเรื่อยๆ เราดึงดูดความสนใจในเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องสิ่งที่เขาชอบ ชวนเขาคุยในเรื่องที่เขาชอบทำหรือการ์ตูนที่เขาชอบอย่างเงี้ยครับเขาก็จะนิ่งและหยุดฟังเรา
สิ่งที่ตัวเองประทับใจมากก็คือเรื่องของ attitude ในการเรียนดนตรีของน้องเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยค่ะ
ทั้งที่มีจากเล่นไม่เป็นก็เล่นได้ครับ แล้วก็มีรูปแบบที่ชัดเจน รู้ว่าจะต้องซ้อมด้วยตนเองอย่างไร
ส่วนน้องคีตะก็หลักๆ คือน่าจะเป็นเรื่องของความกล้าแสดงออก ปีที่แล้วก็จะมีขึ้นคอนเสิร์ตของทางสถาบันนะคะ ก็ไม่คิดว่าน้องจะกล้าขึ้นแต่น้องก็กล้าขึ้น
เขาไม่ได้รู้สึกว่า มาแค่เรียนอะไรเงี้ยเขาสนุกกับมันอะไรเงี้ยค่ะเหมือนคุณครูพยายามที่จะแบบดึงความสนใจของน้องเหมือนตอนแรกประทับใจมากเพราะว่าคุณครูที่สอนเปียโนอะค่ะเขาจะถามว่าเอ้ยหนูชอบเพลงอะไรหนูแบบ ฟังเพลงประเภทไหนยังไงเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็ดึงเพลงที่น้องชอบมาสอนน้องทำให้น้องก็เอ้ยฉันชอบเพลงนี้อยู่แล้วฉันก็อยากเล่นเพลงนี้ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ มี passion ในการที่จะเล่น
พอน้องเริ่มมาหัดเรียนร้องเพลง เริ่มตีกลอง น้องก็จะเริ่มเลือกฟังในแนวเพลงที่ตัวเองชอบ เพื่อที่จะมาคุยกับคุณครูว่าหนูชอบแนวนี้ หนูอยากร้องเพลงนี้ ฝึกหนูหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ล่าสุดก็มีน้อง ร้องเพลงอายุประมาณ 20 เขาอยากไปรายการ I Can See You Voice อะไรเงี้ยแล้วก็ ซ้อมเพลงให้เขาแล้วก็ช่วยเขาอัดคลิป แล้วก็ส่งไปเรียบร้อย แล้วตอนนี้แค่รอผลค่ะ
เรารู้สึกภูมิใจและประทับใจเวลาที่เขามาเริ่มเรียนกับเราตั้งแต่ศูนย์ยังไม่เป็นอะไรเลย จนเราสามารถสอนให้เขาแบบเก่งขึ้นได้ โดยที่ไปสอบวัดมาตรฐานความรู้ในด้านดนตรี และสอบผ่านได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาหลาย ๆ คนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ครูทุกคนที่นี่ประทับใจมาก ๆ ครับ
ก็อย่างแรกเลยอย่างที่บอกใกล้บ้านใช่ไหมคะเดินทางสะดวกสภาพแวดล้อมร่มรื่นมีสวนสัตว์เล็กๆให้น้องได้เรียนรู้มีคาเฟ่ผู้ปกครองได้นั่ง
อาหารการกินฟิตเนส
มาที่นี่ก็ครบวงจรไม่ต้อง <laughs> ขับรถวนไปที่อื่นอีกอะไรเงี้ย
เจ้าหน้าที่ทุกคนน่ารักมากเอาใจใส่น้องดี
มีความเป็นกันเองแล้วก็ดูใจเย็นดูรักเด็กๆ
คุณครูจำลูกศิษย์ได้หมดเลยอะไรเงี้ยว่าลูกศิษย์เป็นยังไงชอบอะไรไม่ชอบอะไรเงี้ยคือทุกคนแบบ friendly มากอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้เรารู้สึกเปิดใจกับที่นี่
ผู้ปกครองคนไหนที่ยังลังเลหรือว่าสนใจลองเข้ามาติดต่อทดลองเรียนกับทาง IG Center ได้นะคะ
ที่นี่ครบวงจรค่ะมาครบจบที่เดียว
เสมอตัวกับกำไรครับมีแค่นั้น